แบกเราขึ้นมาทีเพื่อน สวัสดีครับ วันนี้ผมมีร้านเติม Robux สุดคุ้มมานำเสนอชื่อร้านว่าเฟซ่าช็อปนะครับเติม Robux แล้วได้รับทันทีภายใน 1 ชั่วโมงนะอีกทั้งยังมีบริการต่างๆมากมายที่คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันไปเลยยังไงอย่าลืมไปเติมกันนะครับเฟซ่าช็อป กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม editty นะวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่าความวุ่นวายนะครับผมอันนี้แปลไทยมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับทุกท่านโอเคเดี๋ยวเรามาอ่าน description กันหน่อยนะครับเขาบอกว่าเกมต่อสู้สุดมันที่คุณสามารถตบผู้คนไปสู่ชีวิตหลังความตาย oh my god โอเคครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมตบคนไปสู่ชีวิตหลังความตายนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูตรงอันนี้หน่อยครับคุณผู้ชมครับ game pass นะครับผมจะมีดาบใหญ่มรกตแล้วก็กิดเลือดนะทุกท่านอันนี้เหมือนดาบคิริโตะเลยเนาะไอ้300 Robux เนี่ยแล้ววันนี้นะครับผมจะใส่ชุด Among Us ไปตบคนสู่ชีวิตหลังความตายกันครับคุณผู้ชมครับโอเคไปดูกันครับผมว่าเป็นยังไงนะเอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมีอาวุธให้เลือกคุณผู้ชมผมจะเลือกกระทะนะ ดูพี่เบคอนยืนอยู่ข้างหลังเราฮะพี่เบคอนเอาเป้าเอากับ Among Us เป้า <laughs> ตบไปหนึ่งทีตบอีกหนึ่งทีโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วต้องโดนตบครับนี่สินะเกมตบไปหลังความ <laughs> โอ้หน้าเบคอนคอหักเลยมันมีการแบกด้วยนะทุกท่านผมไปดูมานะครับเขาบอกว่ากดตัว F มันเป็นการแบกขึ้นไหล่เรานะแต่ก็ไม่รู้แบกยังไงครับผมหวัดดีครับเบคอนผมมาทำ quest ครับเอ้าระเบิด เบงเอาเบคอนจะฆ่าตัวตายเดี๋ยวสงเคราะห์ให้ครับ <laughs> ผมเห็นเบคอนเหยียบกับดักอันนี้คุณผู้ชมเหยียบทีเดียวตายเลยครับผมว่าผมกำลังจะโดนฆ่านะผู้หญิงคนนี้น่าจะมาฆ่าผมฮะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ยืนมองหน้าเหรอสบตาปิ๊งปิ๊ง <laughs> นึกว่าจะไม่ฆ่าเราเอาใช่ปะมาดิฮะ กูแตกเอาละคุณผู้ชมครับเห็นอะไรไหมครับผมวางแถบไว้ตรงมุมที่หลายคนน่าจะไม่เห็นนะฮะนี่เนี่ยเดี๋ยวเบคอนน่าจะเหยียบโอ้โหไม่เหยียบด้วยแฮะ แปลกนะ ไม่เหยียบเฉย mission เราต้อง success ครับผมเพราะฉะนั้นเราจะใช้ปืนยิงเข้าไป แล้วมันโดดอะไรดองๆอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> เรียบร้อย very good ตะกี้ผมเห็นคนแบกกันทุกท่านแต่ว่าเราต้องยิงเขาให้เลือดเหลือน้อยมากๆนะฮะ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็แบกกดตัว F แบกได้เฮ้ยเดี๋ยวผมพกกาย <laughs> ชิบหายแล้วหนีก่อนไม่เรียบร้อยเจ็บเพื่อนเราจะพานายหนีเอาเพื่อนแตกคามือเลยเว้ย <laughs> กูแตกอีกแล้ว เลือดมันก็ต้องล้างด้วยเลือด มาพวกกาย มันฆ่าผมบ่อยมากคุณผู้ชม เอานี่ไปกินตายอย่างหมาข้างถนนเรียบร้อยโอ้โหเหมือนจริงด้วย ตอนนี้ผมรับบทเป็นผู้ใช้เคียวนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอาวุธหนึ่งในเกมนี้นะผมไม่รู้ว่ามันตีแรงหรือเปล่านะครับเรามาดูตึกจึกตึกจึกโอ้ไม่แรงเลยฮะ ถ้าเกิดแล้วเราได้เลื่อยหรือว่าลูกตุ้มมันฟาดดอกสองดอกตายอันนี้ต้องฟาด 4-5 ดอกมาผมจะแบกเพื่อนไปตกน้ำทุกท่าน <laughs> มาครับผมเฮ้ยมันได้หลุดต้องฆ่าจังหวะนี้ โอ้โหจีจีฮะว่าจะแบกเพื่อนไปลงน้ำซะหน่อยแบกผมด้วยครับแบกผมด้วย <laughs> ทุกท่านคือตอนนี้เราได้พันธมิตรแล้วครับผม นี่คือเพื่อนเราฮะพันธมิตรตัวสีขาวนะครับผมใช้ปากกาดินสอเหมือนผมเลยฮะคุณผู้ชม เอาละ ผมจะปกป้องเพื่อนคนนี้สุดชีวิตครับทุกท่านมาครับผม มาเขาจะไปฆ่านี่ผมพกไก่เอา โอ้ยเพื่อนเดี๋ยวจะไม่ทำอะไรเลยนะตายแล้วเหรอ มาเดี๋ยวเราแบกนายหนีไปเอง ได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชมเราจะมาเปซื้อดาบคิริโตะกันครับผม300 Robux นะฮะจัดปุย เลือกดาบคิริโตะครับผมเดี๋ยว มันทำไมผมเปอีกวะเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าผมใช้ดาบคิริโตะไว้ทุกท่านเอ้าไอ้นี่ไอ้เพื่อนกูเหรอโอ้โห ตบดอกเดียวล่วงเลย โอ้ my god นี่ครับคือพลังอานุภาพของดาบคิริโตะเอ้ยมันฟาดเพื่อนเราแตกเลยคุณผู้ชมเอาใช่ปะเดี๋ยวผมจะฆ่ามันให้ได้ทุกท่าน มา อีกสักดอกนึงมาตายอย่างหมาข้างถนน ฟาดหน้าครับผม กูแตก หล่อได้ยังไม่ถึงนาทีเลยเอ้ยลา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 น่าไปทะเลมากเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ ไปทะเลมันคงจะดีนะครับผมช่วงนี้อากาศร้อนนะแต่ว่าวันที่ผมลงคลิปน่าจะเป็นวันที่พายุเข้าครับคุณผู้ชมครับจังหวัดทุกท่านน่าจะฝนตกหนักผมว่านะ โอเคครับผมมาลุยกันต่อเลยนะดาบคิริโตะผมจะฟาดโพโพกายครับโอ้โห ทีเดียวหลับมานี่ <laughs> ได้เวลาเอาคืนแล้วโว้ย เราจะฆ่ามันในห้องนี้กันทุกท่านนี่ยิงหัว ยิงหัวไปอีกนัดหนึ่งแตกเรียบร้อย เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาซื้อกิจเลือดกันทุกท่านกิจเลือดนี่ราคาน่าจะสูงกว่าดาบคิริโตะนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ครับผมสูงกว่า100 Robux นะเป็น400 Robux ครับผมจัดไป ไม่รู้ว่ามันจะก๊อตกว่าดาบคิริโตะหรือเปล่านะคุณผู้ชมอาจจะแทงแล้วเลือดไหลเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะโอเคครับผมได้มาแล้วครับคุณผู้ชมกิดเลือดนะนี่เรายังอยู่ห้องเดิมนะครับผมยังไม่ออกไปไหนเลยแต่รู้สึกว่าพอพวกกายผมจะไม่เห็นเขาแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> เขาอาจจะกลัวเราก็ได้นะเรามีของเทพนะครับผมมันบวกกันในนี้ว่ะทุกท่านใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นต้องตาย โอ้โหแทงไม่ได้ดอกเดียวฮะเฮ้ยมีคนรอดเฉยเลย <laughs> มาเรามาทำภารกิจกันดีกว่าทุกท่านครับ เรามาแทงตูดเหมือน Among Us ของจริงนะแทง เรียบร้อย โบราณว่าไว้คนล้มอย่าข้ามแบกมาเพื่อนเราจะพานายหนีเอง <laughs> อุ้ยเพื่อนจะตายแล้วครับผมอีกนัดเดียวน่าจะตายจุก เฮ้ยเพื่อนพิมพ์ขอบคุณเราด้วยคุณผู้ชมเราจะปกป้องนายเองมานี่เดี๋ยวเราช่วยโอ้ไม่ทันนะเพื่อนเราตายไปแล้วคุณผู้ชม โอ้นิดเดียวเท่านั้นตะกี้ so sad bro โอเคครับผมคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับอาจจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะฮะผมจบด้วยมิตรภาพที่ดีนะครับเราได้เจอเพื่อนที่แต่งตัวคล้ายๆลูฟี่เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงคนนี้คือ my friend bro อย่ายิงอย่ายิง <laughs> นี่บอกกันได้คุณผู้ชมบอกกันได้ ผมว่าการแต่งตัวเป็น Among Us มันก็ดีนะครับทุกท่านครับผมว่ามันทำให้คนที่เขาจะฆ่าเราเนี่ยเขาใจเย็นลงนะคุณผู้ชมนะ ศึกตัดสินครั้งสุดท้ายมา แลกกันระหว่างของเทพทู และของธรรมดา รอดครับผมคนนั้นตายแล้วแต่เรายังไม่ตายทุกท่านแบกเราขึ้นมาทีเพื่อน โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกท่านเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโดนเพื่อนหักเหลี่ยมโหด
I'm okay.